วันนี้พามาชม ผ้าคลุมกันหญ้าก็ได้ผล ดีพอสมควรนะครับนี่ พันรอบๆต้นนะครับ อันนี้ครับ นี่ต้น มะขามป้อมอินเดียนะครับลูกเท่ามะนาวนะครับ แต่ได้กิ่งใหม่มาเพิ่ม5กิ่ง ที่เหลือแล้วก็ พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานต่อ พรุ่งนี้จะมาตัด ให้มันเกลี้ยงเลย แล้วหน้าฝนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ผลนี้มันเกินนะพอสมควร ครับได้ผลพอสมควรอยู่ครับ นิดหน่อยนะครับนี่ ข้างนอกมันจะเยอะหน่อย พอเข้าในลำต้นปุ๊บไม่มีหญ้าเลย เข้าท่าดี แต่ก็ต้องมาตัดนะครับ นี่ตัดแต่งกิ่งไปอาทิตย์ที่แล้วก็เริ่มออกใบละ ฝั่งโน้นก็เสร็จไปส่วนหนึ่ง นี่ลำไยก็เริ่มโตแล้วนะครับ แต่ปีนี้ไม่เยอะ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยต้นเล็กๆนะครับสูงประมาณ2 เมตรกว่าๆนะเก็บง่ายครับ เก็บง่าย ไม่สิ้นเปลืองกำลังคน อ๋ออันนั้นโดนสอยไปซะแล้วไอ้ มดแดงโดนสอยไปซะแล้ว นี่ก็เนี่ยประมาณนี้ครับนี่สูงประมาณ2 เมตรกว่าๆ พุ่มเล็กๆนะครับนี่พุ่มเล็กๆอันนั้นใหญ่10 ปี อันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า เนี่ยมันโดนลมพายุฝนถล่มนะครับ หายไปหมดเลย เหลือแต่ก้าน ลองมาดู ยังอยู่ไหม อันนี้ผมเอาให้ มดแดง มากินนะโอ้มีคนไปสอยซะแล้วมันอยู่ตรงนั้น รังมัน รังเก่าจนนี้อ๋อโดนสอยไปซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปแบ่งกันกิน นะ ลานนี้จะเป็นลานที่ผม จะปลูกกระต๊อบอยู่นะครับเตรียมเสาไว้เรียบร้อยละ นี่ข้างบนก็พอสมควรนะครับพอแจกเพื่อนปลูกได้อยู่สบายๆนะครับ วันนี้ ขออนุญาตนำเสนอเป็นแค่นี้ สวัสดีครับ